สวัสดีครับ วันนี้ขอแนะนำสถานที่อีกที่หนึ่งครับ นี่คือบ้านเวินชัยหมู่ที่ ห้า ตำบลผือฮี อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธรครับ เดิมนั้นขึ้นกับจังหวัดอุบลราชธานี สถานที่นี้นะครับคือสำนักสงฆ์นะครับ หรือที่ว่าวัดป่านะครับที่ชาวบ้านในพื้นที่เข้าใจนะครับ มีความสำคัญนะครับที่นี่ก็คือเป็นสำนักสงฆ์ที่หลวงปู่แสงญาณวโร ท่านเคยมาจำพรรษาที่นี่ครับ เมื่อประมาณ สิบ ปีที่ผ่านมาครับ มีความสำคัญเนื่องจากว่าที่นี่นะครับบ้านเวินชัยนี้ตามประวัตินั้นเป็นบ้านเกิดของท่านนะครับ หลวงปู่แสงญาณวโรนั้นท่านเป็นคนบ้านเวินชัย ตำบลผือฮีอำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธรในปัจจุบันครับ แต่เดิมนั่นก็คือ อยู่ขึ้นกับจังหวัดอุบลราชธานี และเมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ หลวงพ่อท่านก็ได้สละสังขารนะครับ และมีพิธีพระราชทานเพลิงศพ เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ที่สำนักสงฆ์ป่าดงสว่างธรรม ตำบลโคกนาโก อำเภอป่าติ้ว จังหวัด ยโสธรครับ ที่นี่คือ สำนักสงฆ์ที่ท่านเคยมาจำพรรษาที่นี่ เนื่องจากว่าที่นี่คือบ้านเกิดของท่านครับ หลวงปู่แสงญาณวโรครับ ขอบคุณครับ